ให้พี่บุ๋มมอบมง นี่ขนลุกจริงนะเนี่ย
พี่บุ๋มลองแนะนำตัวเป็นนางงามหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ปนัดดาวงผู้ดี กรุงเทพมหานครส่งเข้าประกวดค่ะปรบมือ
เย้
อุ้ยวันนี้
จ๋า
นี่ ไม่ต้องพูดอะไรมาก
จ้ะพี่การเบาเสียง
ที่ผ่านมา
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมคะ ว่าบุ๋มจะเป็นสไตล์แบบว่า เนื้อนมไข่และไขมัน
อืมขอมอขอมอ
ขอบอกครับแม่ขอบอก
ขอมอขอมออ่าอ่าอ่านะคะ
เออ
ก็จะเห็นรูปร่างของบุ๋มอยู่แล้วเนาะแม้กระทั่งมีคนพูดคำนี้เลยว่า เนี่ยเขาเป็นคนที่แบบดีมากเลยนะทำความดีเยอะแยะมากมายนะเสียงเดียว คือเราก็แบบเฮ้ย ฉันว่าฉันทำอะไรเยอะกับชีวิตนะ
ใครว่าแม่อะ
อืมใครว่าแม่ใครว่าใครว่าแม่อะใครว่าแม่
อืม ในโซเชียล ใจใหญ่แม่แม่แม่ทนได้แม่ทนได้โอเค
เออ
บูมดูเป็นเดือดเป็นร้อนมาก
เออเออเออบุ๋มมันรักแม่เข้าใจ
วันนี้ก็เลยมีไฟเบอร์มาขาย
คือคือใช่ อันเนี้ยของดรจิวทีนี้เนี่ยไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยบุ๋มไม่ได้แบบว่ามันช่วยลดนะ
เออ
อ่าไม่ได้นะ
มันเป็นไฟเบอร์เกี่ยวกับการขับถ่าย
เป็นไฟเบอร์ ใช่ คุณต้องเข้าใจว่าบุ๋มมันลงพื้นที่เยอะนะคะบุ๋มใช้ชีวิตแบบค่อนข้างจะลุย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องขับถ่ายมันไม่เป็นเวลา
อืม
เอาพูดอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ
แต่การที่เราไม่ขับถ่ายเป็นเวลาเนี่ยรู้ไหมมันส่งผลกับร่างกายเยอะมาก
เยอะมาก ชีวิตไม่มีความสุขเลย
มันฉึ่งอ่ะ มันฉึ่งอ่ะ ตะลึงฉึ่งมากเลยเธอ แล้วก็
นอนก็ไม่ดี
ใช่นอนก็ไม่ดีตัวก็จะเป็นแม่เนื้ออุ่นตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทั้งกลิ่นตัวกลิ่นปากมันก็จะตามตามมารวมถึงสุขภาพต่างๆ บางคนก็จะเป็นสิวรอบปากอยู่อย่างนี้
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเอ่อด้วยด้วยระบบแบบนี้เนี่ยบางทีไปบังคับมากก็ไม่ควร ไม่ควรใช้ตัวที่เป็น
ค่ะ ตะกร้าป้าน้อย
ไม่ควรซื้อแบบพวกยาระบายอ่ะใช้คำนี้นะ
เออ
ค่ะแม่
เออเออเออไม่ไม่ควรนะ อันนี้ไม่ควรนะเพราะมันจะทำให้ลำไส้มันเสียระบบนะ
ค่ะแม่
อันนี้ชงเหรอคะ
อัน
ใช้ชง
อันนี้คือ
สับปะรด
หนึ่งทีนี้เธอเคยไปตามตลาดนัดไหม
เคยค่ะแม่
ค่ะแม่
ของของดีๆมักจะไม่ค่อยอร่อยป่ะ
ค่ะ
เราเคยเจอแบบนั้นป่ะแต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ฉันบอกเลย อันนี้ไม่ใช่ของดีๆเนี่ยนะอร่อยด้วยเธอเคยไปตามตลาดนัดไปร้านน้ำผลไม้ปั่นไหม
เอ่ออาจจะมี
ค่ะ
นี่
อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างปะปนกันไป
ใช่แต่เนี่ยแต่เนี่ยที่ฉันเจอเนี่ยนะตกใจมากเหมือนน้ำสับปะรดปั่น
อืมเนี่ยสภาพคนยังไม่ได้กินไงแม่หนูว่า
อร่อย <laughs> เธอก็โซเธอก็โซมได้ใจมากเลยบูมเอ้ย
จะ จะแล้วหนูจะกินของแม่เลยค่ะ
ขอราคาโปรหน่อยค่ะพี่บุ๋ม
เอาขอราคาโปรก่อนค่ะ
เอางี้ ปกตินี่คือมาเปิดทั้งเอ่อเปิดตัวเมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะแม่
เปิดตัวเมื่อวานนี้เลยเอาพูดกันตรงๆเลยนี่คือของใหม่ล่าสุดในตลาดเลยนะคะแล้วก็แน่นอนเราใส่ไฟเบอร์เยอะมากแบบ
ค่ะแม่
ค่ะ
สามตอนที่สามารถรูดทั้งลำไส้ของคุณได้เลย
ค่ะ
นะคะ ใครที่เอ่อเข้าห้องน้ำยากๆนะคะ หมายถึงว่าต้องนั่งเป็นชั่วโมงไม่แนะนำนะคะลิซซี่จะมานะคุณนะ อันนี้เนี่ยหนึ่งแก้วก่อนนอนเท่านั้นเองหนึ่งแก้วก่อนนอนเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
คุณจะรู้เรื่องเลยแล้วหนึ่งกล่องมีเจ็ดซองปกติเนี่ยขายเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ฟังดีๆนะ กล่องละแปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อืม
กล่องละแปดร้อยเก้าสิบบาทในนี้เราใส่เป็น superfood นะคะเราใส่เป็น superfood มากกว่าสิบอย่าง
อืม
มีไฟเบอร์มีพรีไบโอติกใส่ให้ด้วยนะคะและมีในส่วนของเอ่อตัวเอสเอ่อเขาเรียกว่าต้านอนุมูลอิสระให้อีกต่างหากดังนั้นในส่วนตัวนี้เนี่ยนะคะเราใส่หนักขนาดนี้ต้นทุนสูงมากแต่วันนี้เราอยากได้ใจจริงๆค่ะฟังราคานะกล่องนึงเนี่ยแปดร้อยเก้าสิบแต่วันนี้เราให้ไปเลยสองกล่องแค่
ค่ะ ค่ะแม่
หกร้อยเก้าสิบบาทค่ะหกร้อยเก้าสิบบาทหกร้อยเก้าสิบบาทเอาไปเลยบอกได้เลยนะว่าใครที่มีบ้านที่เป็นผู้ใหญ่นะ
โอ้ ค่ะ
ผู้ใหญ่ที่แบบทานยากๆแล้วถ่ายยากๆเคี้ยวไม่ค่อยดี
อืม
เขาจะชอบมากเพราะว่า
เดี๋ยว
เออ
ตัวนี้เนี่ยจะช่วย
หนูกินขออนุญาตกินนะคะแม่
เอาเลยลูกละเจ็ดแนะนำให้กินก่อนนอนเพราะตอนเช้าคุณจะได้ใจพอดีเลยนะคะแต่
อร่อย อ่า พอดีเลย
มันได้ผลเร็วเกินไปไหมลูกมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะรสชาติ รสชาติ
ขอโทษพี่บุ๋มด้วยค่ะ เหม็นไหมคะพี่
ทางบ้านไปทน
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ไม่ใช่ของบูมนะ
ไม่ใช่นะ
ของพี่บุ๋ม
กินกินแล้วยังไม่ได้เลยเว้ย ตอนเช้ารอตอนเช้าลูกรอตอนเช้าของแม่รอตอนเช้า
อ๋อขอโทษค่ะ นึกว่าของพี่บุ๋มเห็นเสียงมันดูแบบ
เฮ้ยแต่แต่จริงๆนะแต่จริงๆนะเวลาที่เราเข้าห้องน้ำแล้วบรึดทีเดียวนะ
ค่ะ
มันมันดีต่อใจมากเลย
ดีค่ะ
รสชาติเป็นไง
อร่อยแม่ อร่อย
พี่บุ๋ม
กินง่าย
เหมือนน้ำเหมือนน้ำสับปะรด
เหมือนน้ำ
อ่ะ
เลยไหม
สับปะรดปั่น
เมื่อก่อน
ใช่มันน้ำสับปะรดไฮโซไฮโซนี่เลยเธอ
หนูอะมามีหนูไม่ทานไฟเบอร์ เพราะว่าหนูเป็นคนที่ไม่มีเวลา
อืม
แต่ว่าหนูเคยแบบว่าอึแข็งจนมันมีอักเสบอะ
นี่ไม่ได้อะ
เนี่ยไฟเบอร์เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าตัวเองอะไม่ชอบกินผักไม่ชอบกินผลไม้ เวลาถ่ายก็จะลำบาก
อันเนี้ยคนที่ไม่ชอบกินผักกินผลไม้คุณจะชอบเลยเพราะ
อืม
ค่ะ
เออ
ว่าในนี้เนี่ยไม่มีเหม็นเขียวเอาพูดกัน
แม่
ค่ะ
อย่างนี้เลยแต่เป็นน้ำสับปะรดแบบไฮโซไฮโซอร่อยอร่อยมีความหวาน
อืม อืม
ค่ะ
น้ำมันหวานรสน้ำมันหวานมากแต่ขอโทษในนี้ไม่มีน้ำตาลไม่มีโซเดียมค่ะงงไหม
ค่ะ โอ
อืม้
หนึ่งแถมหนึ่งน
งงไหม
ค่ะแม่
งงแต่มันทำได้แต่ด้วยราคาฟังดีๆและมีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะวันนี้นะคะเพราะว่ากล่องนึงเนี่ยคุณเปิดดูได้ในโซเชียลเลยเนี่ยแปดร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้
ะ
จ้ะ
ให้พิเศษเลยนะสองกล่องเพียงแค่หกร้อยเก้าสิบวันนี้
เฮ้
โอ
ย
โปร้เปิดใจโปรเปิดใจหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นให้สองกล่องไปเลย
สามนาทีเท่านั้นลูกค้าจิ้มจ่ายจบจิ้มจ่ายจบสามนาทีเท่านั้นจ้า
ให้ไปเลยไม่ต้องพูดอะไรมากดูแค่นี้
เฮ้ย
นี่
คนดูมาคนดูมาจากไหนอ่ะ
คุณก็เห็น นี่คุณก็เห็น
มาดูมาดูแม่ไง
คุณก็เห็นปนัดดาเป็นแบบนี้ไหม
พี่บุ๋มคนดูขึ้นสองหมื่นห้าเลยอ่ะ
เอ้ย
จริงเหรอ คุณเคยเห็น
เฮ้ย
เขามาดูแม่ไง
ปนัดดา คุณเคยเห็นปนัดดาเป็นแบบนี้ไหมอันนี้เนี่ยขยับขยับเนี่ยอ่ะ
มามีมามีมามีขยับขยับ เนี่ยโอ้ ยดูสิ
ไม่
เนี่ยจะจับเอง
อันเนี้ยคือจากวันนั้นกับวันเนี้ยต่างเลย
ใช่
สุด
ใช่
นั่นพูดได้พูดได้ต่างเลย
ใช่
ๆเราต่างเลย
เอ
ต่างเลยแค่นั้นเอง
อ จริงๆ
คือให้เห็นเองว่าก็ไม่ได้แบบอะไรอย่างนี้นะแต่หมายถึงเนี่ยคือมันมีการระบายที่ดีขึ้นนะรูปร่างดีขึ้น
อ๋อ หนูแม่คะหนูรู้แล้วทำไมคนมา
ทำไม
โมเน่ปิดไลฟ์คนก็เลยมาจากโมเน่
อ๋อโมเน่
โมเน่
เอ็นดูโมเน่ขอบคุณนะลูก
นะเจนขอบคุณนะลูก
โมเน่หลับแล้วโมเน่ฝันดีลูกโมเน่
เป็น เป็นบุญคุณมากเลยลูกโมเน่ฝันดีนอนนะลูกนะ
เออโมเน่น่ารัก
หาเงินซื้อบ้านเหมือนกัน
สองหมื่นเจ็ดแล้วสองหมื่นเจ็ด
โอ้
อุตส่าห์สามหมื่นคน
แล้ว สามหมื่นคนแล้ว
โอ้โห มาแล้วขอบคุณค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะมา
โมเด
เอ้ยพี่เราหยุดก่อนเราลดราคต้อนรับคนดูสักนิดนึงได้ไหมคะ
ซื้อเลยนะคะนี่ไฟเบอร์นะคะของดรจิว
ลดได้อีกไหมคะ
อ่ะได้
ได้สะกิดกันแล้วค่ะได้ไหมคะ
สะกิดได้ไหมขออีก
ต้องได้
ขออีก
มีคูปองไหมอะมีคูปอง
ไม่มีวันนี้ต้องมาจากแบรนด์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ไม่มี มีสะกิดกันไว้เฮ้ย
<laughs> เขาเขาเครียดเลย
ขายไปก่อน
ไม่ได้ต้องราคามาก่อนคนมาสามหมื่นแล้ว
ขายไปก่อนกำลังโทรกำลังโทร เร็ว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 ปังมากเร็วเร็วนี่ตัวใหม่ไฟเบอร์ตัวใหม่ทุกคนค่ะ เออกำลังโทรหา
เออ
ซี อี โอ ให้เลยเดี๋ยวกำลังพยายามนั่นราคาอยู่แต่ทีนี้บอกกันเลยนะคะว่าอันนี้คือไฟเบอร์ตัวใหม่นะคะที่
ลดเหลือสี่ร้อยเก้าสิบไปเลย
จบแค่นั้นแหละ
สี่ร้อยเก้าสิบ
จบจบอ่ะนี่นี่
ทำราคามาเลย
ไป
กล่องหนึ่งฟังดีๆปกติหนึ่งกล่องแปดร้อยเก้าสิบนี่แบรนด์ Doctor Jill เลยนะอันนี้คือแบรนด์ของ Doctor Jill เลยนะเป็นตัวใหม่นะคุณทุกคนขาไฟเบอร์ จิวเอสไฟเบอร์เนี่ยนะคะตัวนี้ไม่เคยเห็นราคานี้
จีเอสแบรนด์ดังนะวันนั้นพี่วันนั้นพี่พี่เอ่อ
อ่าใช่
พี่ชายพี่
พี่แพตตี้พี่อะไรก็มากับ
ใช่ก็มาแพนเค้กก็มาทีนี้อันเนี้ยบุ๋มเป็นพรีเซนเตอร์เองเอาพูดตรงๆนะคะแล้วก็ลองมาเองทุกอย่างนะคะตามงานวิจัยด้วย
จีเอสใช่ไหม เลือกทุกอย่างสารสกัด
ตามงานวิจัยทุกอย่าง
พี่บุ๋มทำมันต้องดีสิวะ
ใช่ดังนั้นดังนั้นอันนี้อยากให้เชื่ออยากให้ลองเพราะอร่อยและดีจริงๆคุณดูจากรูปร่างบุ๋มได้ดังนั้นนะคะตัวนี้ช่วยได้ทำให้ผิวพรรณคุณกลับมาดีด้วย
อืม อืม อืม
แต่ที่สำคัญคือคุณต้องซื้อก่อนคุณต้องซื้อก่อนปกติหนึ่งกล่องเนี่ยนะคะแปดร้อยเก้าสิบไปแล้วนะคุณหนึ่งกล่องเนี่ยได้กินได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แต่ถ้าอยากปรับดีๆเนี่ยประมาณสามกล่องเอาพูดตรงๆถ้าใครที่แบบหนักๆยากๆจริงๆนะหนักๆยากๆจริงๆมองไม่เห็น
อ่า ไม่เห็นค่ะ ไม่เห็น อ่ะอันนี้นะลูกค้าเมื่อกี้คุยแล้วว่าเดี๋ยวจะลงให้สี่ร้อยเก้าสิบแต่ได้จำนวนจำกัดก็คือให้ประมาณร้อยสองร้อยบ้านนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไวนิดนึงนะคะ
ใช่ อันนี้ลงแบบ อืม ไว้นี่กดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ
เออ
เหลือสองกล่องเนี่ย เหลือแค่สี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สองกล่อง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ไม่เคยและจะไม่มีอีกแล้วนะคะ ใช้คำนี้ไม่เคย และจะไม่มีอีกแล้วสำหรับราคานี้นะคะ สองกล่อง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ยังไงรีบกดโดยด่วน กดโดยด่วน กดซื้อเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเพราะจำนวนจำกัด
แม่ตอนนี้นะวิธีการง่ายๆให้เรากดทันตอนสี่ร้อยเก้าสิบคือเราใส่ตะกร้าไว้
ใช่
พอราคาเปลี่ยนปุ๊บยืนยันปั๊บนะ
ใช่
อ่ะ
คะเพราะว่า
ตอนนี้กำลังทำตะกร้าอยู่เลย
ทำตะกร้าอยู่
กำลังทำตะกร้าอยู่นะ
อาจจะลูกค้าใส่ตะกร้าไว้ได้เลยนะ
ใส่ตะกร้าไปได้เลย พอราคาลงปุ๊บกดซื้อเลยนะคะ เพราะว่าราคานี้คือราคาตกอกตกใจ ตกอกตกใจพรีเซนเตอร์เลยกัน
เออตกเลยแม่
ตกอกตกใจพรีเซนเตอร์มากเลย แต่บอกได้เลยว่าราคานี้ไม่มีอีกแล้วและจะไม่มีอีกนะคะ แต่เพราะเจนนี่ขอแบบพิเศษให้ก็ต้องให้ เพราะว่าเมื่อกี้ ซี อี โอ ก็แบบ
แม่มันตัวใหม่เนาะมันต้องแบบว่านิดนึงอ่ะ
ก็ใช่ แต่แต่บุ๋มเชื่อว่าถ้าเกิดคุณคุณคุณได้กินแล้วคุณจะติดใจ
กลับมาซื้อซ้ำ
เพราะอร่อยและ ถ่ายคล่องเลย
โอ้
เออ
มัน happy อ่ะ มัน happy กับชีวิตมากๆเลยนะคะ
ย
แต่ถ้าเกิดเออครั้งแรกแบบเก็บไว้เยอะอย่างบูมอีบูมเนี่ยนะก็กินหมูกระทะอะไรบ่อยๆเนี่ยนะคะ
ค่ะแม่
เออ ก็อาจจะสองสามรอบหน่อย เอาพูดกันตรงๆเพราะว่าลำไส้
อ่า
เออ
เรายาวมากนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นไฟเบอร์สามชนิดนะ
ค่ะแม่
สามชนิด สามขนาดค่ะตั้งแต่แบบสั้น
ได้เลยไหมคะ
แบบก กลางแบบยาว ดังนั้นมันจะไม่ไปจุกอยู่ตรงท้องน้อยตรงท้องลิ้นปี่อะตรงส่วนลำไส้ตอนบนที่ทำให้คุณท้องอืดเป็นลมเยอะๆไม่มีค่ะ
จ้ะแม่
อันนี้ไม่มีเลยนะคะ คุณจะกินเข้าไปแล้วมันจะไปทำทำทำเอ่อทำงานทำทำงานในลำไส้ส่วนบนส่วนกลางและส่วนล่างเราคำนวณมากันอย่างนี้เลยนะคะ แล้วมันก็จะลากทั้งลำไส้ออกมาสบายสบาย
ทานทุกวันก่อนนอนเนาะ
ใครที่ชอบกินหนักๆอ่ะ
ใช่
ค่ะแม่
ของทอดของมัน
แต่ว่าไม่กินผักไม่กินผลไม้ไม่ค่อยกินน้ำ
อ่า ใช่
ไฟเบอร์ช่วยได้
ตัวนี้ช่วยได้จริงๆแค่หนึ่งแก้วก่อนนอนหนึ่งแก้ว
อืม
ค่ะแม่
ก่อนนอนเท่านั้นเองนะคะ
โอ้โห
น้ำอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรเท่านั้นเองนะคะ
แต่ว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะเราเห็นจากพี่บุ๋มไง
อืม
เราได้ชัดเลย
ใช่
สวยขึ้นดูหน้าอะไรก็แบบว่าเล็กลง
จริงปะล่ะ
มีคนพักทักเยอะ
นี่หนูก็แบบอยากทักตั้งแต่มาถึงแต่ว่า
<laughs>
นึกว่าพี่จะขายตัวอื่นเลยไม่กล้าทักแบบว่าเผื่อพี่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจจะบอกทุกคนนะว่าไปทำอะไรมา
อืม อ๋อ ไม่คือคือต้องต้องเห็นว่าบุ๋มเองก็ไม่มีเวลาไปไหนนอกจากลงพื้นที่ถูกไหมเราเราใช้ชีวิตแบบที่ค่อนข้างจะย่ำแย่เอาพูดอย่างนี้นะคะเข้าห้องน้ำไม่เป็นเวลาตะกร้าแล้วรอตะกร้าฉันรอตะกร้าอยู่เธอ
ได้หรือยังคะ
กดใส่ตะกร้าไว้ก่อนเลยนะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะทุกคนค่ะกดใส่ตะกร้าไว้ก่อนเลยเพราะราคานี้คือราคาบ้าบอคอแตก
จ้ะ
แม่ก็บอกว่าพาบูมไปหาหมอก่อนปากซีด
มากบอกเลย
ไม่อันนี้เราจะได้แบบ
ปั๊มอีกสักพักนึงฉันต้องปั๊มหัวใจอีกแล้ว
สี่ร้อยเก้าสิบแล้ว
มาแล้
เอาไปไปสี่ร้อยเก้าสิบมาแล้วสี่ร้อยเก้าสิบมาแล้วกดใส่ตะกร้ากดจ่ายด่วนค่ะด่วนค่ะ
ว สองนาทีเท่านั้นช้าอดหมดค่ะ
สองนาทีเท่านั้น ไม่มีราคาต่ำกว่านี้อีกแล้วปกติดีกว่าแปดร้อยเก้าสิบไปแล้วนะทุกคนนะคะ
สองกล่อง
สองกล่องวันนี้ให้ในราคาเพียงแค่สี่ร้อยเก้าสิบ
แก
จะบ้าตาย
แล้วของ จิว เอส นะเว้ยเออ
จะจะบ้าตายโอ้ อยากจะบ้าตายจริงๆ
นะคะเป็นรสสับปะรด
เมื่อวานเปิดตัวแม่ขายเท่าไหร่แม่บอก
ไม่รู้เลยได้เยอะมากเลยลูก
เมื่อวานขายไปแล้วด้วย
ไม่หมายถึงว่าราคาราคาที่แม่ออก
อ๋อเมื่อวานที่เปิดตัวออกรายการแฉเมื่อวานเนี่ยสามกล่องเนี่ยคือหกร้อยเก้าสิบ
อ๋อแต่วันนี้
เก้าร้อยเก้าสิบ
วันนี้ อ้าว
เก้าร้อยเก้าสิบสองกล่องหกร้อยเก้าสิบ
ใช่ ใช่
อืมแต่วันนี้ได้แค่สี่ร้อยเก้าสิบสองกล่อง
น่ะ สี่ร้อยเก้าสิบสองกล่องเลย
ช้าอดหมดโปรค่ะ
ใช่กดเลยค่ะจ่ายเร็วด่วนเลยค่ะไม่มีโปรที่ดีกว่านี้อีกแล้วนะคะแล้วก็
มาแล้วตะกร้าเม็ดแล้
ตะกร้ามาแล้ว
ว
มาเลยมาด่วนใครที่ถ่ายยากมาเลยนะคะใครที่เข้าห้องน้ำไม่เป็นเวลาเหมือนบุ๋มนะคะใครที่ใช้ชีวิตเหมือนหนักดิฉันเนี่ยนะคะเออแล้วชอบกินหนักๆนะคะคุณดูจากดิฉันได้นะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆแล้วมันเอ่อจะเป็นในเนี้ยให้ดูเลยนะคะเนี่ยจะเป็นแบบอัตราส่วนนะคะคือละลายน้ำสามสามเอ่อไปถึงไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้สามต่อ
เอ่ออันนี้เป็นไฟเบอร์นะคะไฟเบอร์ อืม เออ
จ้ะแม่
หนึ่งแล้วไม่ละลายน้ำอีกหนึ่งไอ้ส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็คือทำให้เราอิ่มนาน
พี่บุ๋มเป็นพรีเซนเตอร์เลยเหรอคะ
ใช่ตัวนี้คือพรีเซนเตอร์เลยแล้วช่วยเขาวิจัยด้วย
เพราะว่าเห็นได้ค่ะว่าเมื่อวานคือไปขายมาแล้วด้วยวันนี้มาขายอีกอันนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจับพลัดจับผลูมานั่งขายนะแกนี่คือแบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เลือกสารสกัดใดๆ
ใช่ ใช่ ไม่ใช่
test เองอะไรเอง
test เองอะไรเองเพราะว่า
แต่ว่าแค่ไม่มีเวลาทำเองเพราะไปลงพื้นที่
โอ้โหจะเอาตัวไหนอะตอนนี้ลงงานสังคมก็ปาไปห้าวันแล้วอะ
เข้าใจอุ้ยแม่ถ้าแค่แค่ช่วยเลือกสูตรช่วยอะไรก็เชื่อแล้วว่าแบบว่า
นี่ฟังเธอเดี๋ยวไปช่วยสร้างศูนย์เด็กเล็กใหม่เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาสาธุ
ทำอะไรก็ได้ค่ะให้แล้วไม่คิดมาก
ศูนย์เด็กเล็กเลยเธอ
ฝากพี่บุ๋มด้วยหนูไม่ว่าจริง
ถูกอุ้ยแล้ววันนั้นโชคดีมากนะน้ำมาหลังจากที่น้ำมาก่อนเด็กมาโรงเรียนแค่ชั่วโมงเดียว
ๆอืม
ถ้าวันนั้นน้ำมาตอนเด็กมาอย่านึกภาพเลย
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ดีมาก
ดังนั้นนี่เดี๋ยวตรงนี้นะคะ ก็อ่าช่วยบุ๋มด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะพูดกันตรงๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ มาช่วยกันซื้อนะคะแล้วบุ๋มเชื่อ้ว่าคุณติดใจแน่นอนนะคะ
ได
คุณซื้อไปคุณติดใจแน่นอนสำหรับใครที่ใส่ยากๆซื้อให้คุณพ่อคุณแม่จะชอบมากเพราะคนแก่ค่อนข้างจะดื้อเอาพูดอย่างนี้นะให้ก็กินกินยงกินยาก็ไม่กินหรอก
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะค้างตะกร้าไว้ให้อีกร้อยบ้านสุดท้ายนะคะขอบคุณพี่บุ๋มค่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แกเดี๋ยวฉันค้างไว้ให้อีกร้อยบ้านแล้วฉันเอาลงเลย ราคานี้จะหมดแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบ ได้สองกล่องเอาไว้นะคะ
ได้
ขอบคุณค่ะ
ให้เลยค่ะ
ชอบกินไฟเบอร์
โอ้ดีค่ะอร่อยเธอจะชอบ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ทางบ้านหรือทางพี่พี่ดาราคะ พี่ไอซ์เหรอ อุ้ยพี่ไอซ์มา
วิ
เลอา
เย
ไม่ใช่เล้อาแล้วค่ะตอนนี้
อุ้ย
เต็มปะล่ะ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอ้โห